ง่ายๆว่าคือ มันเป็นเรื่องของการชุมนุมที่นำเสนอภาพนะและความเคลื่อนไหวบนเวทีที่ทำผิดกฎหมายแน่นอน
อืมอืม
ทำผิดกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สื่อกระแสหลักอย่างโทรทัศน์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครนำเสนอนะครับเพราะว่าภาพนั้นก็ไม่ควรที่จะไปนำเสนอแบบดิบๆจากบนเวทีของกลุ่มนี้ที่เขาเตรียมตัวเอาไว้นะฮะเขาเตรียมจอเขาเตรียมเอาไว้นะครับตั้งแต่วันหนึ่งก่อนล่วงหน้าแล้วก็เตรียมเนื้อหาสาระตอนท้ายนะฮะ หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า มีการนำเสนอเนื้อหาบนเวทีเลียนแบบข่าวในพระราชสำนัก
ใช่
นะครับเลียนแบบข่าวในพระราชสำนักแล้วก็ไปเชิดชูนายประวินแล้วก็นายสมศักดิ์เจียมนะฮะซึ่งได้หนีคดีนะครับไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็มีความเคลื่อนไหวจากแวดวงหลายๆคนนะอาจารย์ครูบาอาจารย์หลายคนนะครับ ที่ให้ความเห็นตำหนิแล้วก็ประณามในเรื่องนี้อย่างเช่นที่มีมาเป็นกลอนเลยก็มีนะครับ อาจารย์สุภมาศเสนเวช นะครับ สัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างกำลัง